เรียกว่าไม่ไกลจากกรุงเทพมหานครนะคะ มีแหล่งอาหารอร่อยๆยาวเฉพาะกุ้งเผาค่ะ โอ้โห แค่คิดถึงสภาพกุ้ง ตัวโตๆ มันเยิ้มๆ เนื้อแน่นๆ มีน้ำจิ้มซีฟู้ดราดกินกับข้าว ก็ท้องร้องแล้วล่ะค่ะ แต่ที่จังหวัดนครปฐมแถวลาดหลุมแก้วแล้วก็บางเลนนะคะ มีถนนสายกุ้งค่ะ ชาวบ้านนี่คือเอากุ้งเผามาขายตรงนั้นเลยนะคะ ยาวไปถึง สิบเก้า กิโลเมตรค่ะ และที่สำคัญไม่เพียงแค่คนขายได้รายได้ดี คนเลี้ยงกุ้งค่ะ เกษตรกรต่างๆ ก็ได้รายได้ดีด้วยเหมือนกัน เรียกง่ายๆ รวยทั้งจังหวัดค่ะ อาจจะเป็นอย่างไรคุณเกียรติผู้ระหงรอไปเสิร์ฟกุ้งอยู่แล้วละค่ะ
กุ้งก้ามกรามตัวโตขนาดน่ารับประทานแบบนี้นะคะ อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลกรุงเทพมหานครเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ มีโอกาสได้ขับรถผ่านมาทางเส้นลาดหลุมแก้วบางเลน จังหวัดนครปฐมแล้ว ก็จะเห็นป้ายร้านกุ้งเผาเรียงรายอยู่เต็มสองข้างทางถนนเลยค่ะ ซึ่งนี่แหละค่ะก็คือถนนสายกุ้ง ซึ่งมีร้านกุ้งเผาเปิดอยู่จำนวนมาก และแต่ละร้านก็มีจุดเด็ดแตกต่างกันไปด้วย
โอ้โห กุ้งเผาตัวโตโตสั่งเป็นกิโลแบบนี้ รับรองได้ชิม ฟินไปทั้งวันเลยค่ะ ซึ่งนี่เป็นของดีประจำถนนลาดหลุมแก้วบางเลน จังหวัดนครปฐมที่ตลอดความยาว สิบเก้า กิโลเมตร มีป้ายร้านกุ้งเผาติดอยู่สองข้างทางเต็มไปหมด เพราะว่าชาวบ้านที่มีบ้าน หรือว่าอาคารติดอยู่กับริมถนนแห่งนี้ เขาล้วนเปิดร้านกุ้งเผาขายกันทั้งนั้นเลยค่ะ รวมๆแล้วนับเกือบ สามสิบ ร้านเลยสำนักประมงจังหวัดนครปฐมมาเห็นเข้า
จะผ่านมา
ก็เลยเข้ามาช่วยส่งเสริม
ผ่าน ไปเที่ยว
ด้วยการทำเป็นโครงการถนนสายกุ้ง ซึ่งไม่เพียงแต่ทำให้ร้านกุ้งเผามีรายได้จากการท่องเที่ยวเท่านั้นนะคะ แต่ว่ายังทำให้เกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้งในจังหวัด มีช่องทางในการจำหน่ายกุ้งก้ามกรามเพิ่มเติมด้วย เรียกว่าการันตีกันตั้งแต่คุณภาพว่าเป็นกุ้งสดๆจากบ่อเลี้ยงของเกษตรกรกันเลยทีเดียว
ถนนสายกุ้งนี่ก็เป็นการเพิ่มช่องทางการตลาดให้กับ พี่น้องเกษตรกรประมงเราให้มีช่องทางในการจำหน่ายผลผลิตในในอีกอีกช่องทางหนึ่งเพิ่มมูลค่าให้ให้กับผลผลิตตัวเองได้ก็ ถ้าโดยโดยโดยปกตินะนะในในทางเศรษฐกิจนี้ ไม่ไม่น้อยกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
เห็นทุกร้านขายกุ้งเผาเหมือนกัน แล้วก็ขายอยู่ในย่านเดียวกันแบบนี้ คุณผู้ชมคงสงสัยใช่ไหมล่ะคะว่า แบบนี้จะแย่งลูกค้ากันไหม แล้วจะตัดราคากันหรือเปล่า ไม่ต้องห่วงเลยค่ะ เพราะแต่ละร้านเขาก็จะทราบราคากุ้งก้ามกรามที่เป็นมาตรฐานรับซื้อจากเกษตรกรกันอยู่แล้ว โดยกุ้งก้ามกรามที่นำมาขายเป็นกุ้งเผา จะขายแยกตามขนาดค่ะ ซึ่งราคาก็จะเริ่มต้นที่กุ้งตัวขนาดเล็กหน่อย อยู่ที่กิโลกรัมละ สามร้อยสี่สิบ บาท ไล่เรียงมาเรื่อยๆ จนถึงตัวใหญ่ขนาดนี้ น้ำหนักสักประมาณ แปด ตัวต่อกิโลกรัม จะขายอยู่ที่ราคากิโลกรัมละ ห้าร้อยแปดสิบ บาทค่ะ และอีกอย่างแต่ละร้านก็จะมีทีเด็ดมัดใจลูกค้าที่แตกต่างกันไปด้วย อย่างร้านเจ๊ตุ๊กกุ้งเผาร้านนี้ บอกว่า signature ของทางร้านนี้ต้องยกให้กับกุ้งเผาตัวโตโตที่มาพร้อมน้ำจิ้มรสเด็ดแซ่บถึงใจเลยค่ะหูยดูสิคะ กุ้งตัวใหญ่จะเท่าฝ่ามืออยู่แล้ว มันกุ้งกระชังเย้ายวนน่ารับประทานเสียจริงๆเลย
เขาจะเขาจะเข้าใจกันอยู่แล้ว ว่ากุ้งเนี่ยรับมาราคานี้จะต้องมาขายราคานี้เหมือนเหมือนกันทุกร้าน ไม่ลูกค้าใครลูกค้ามันเราเราก็มีจุดเด่นของเราเขาก็มีจุดเด่นของเขาอย่างของเราน้ำจิ้มอร่อยหรืออะไรอร่อยอย่างเงี้ยคือลูกค้าเนี่ยพอมากินปุ๊บเนี่ยเขาจะไม่ไปกินร้านอื่นเลย มันจะเป็นอย่างนั้นเขาจะไม่เปลี่ยนร้าน รายได้เดือนหนึ่งก็ ประมาณ สามสี่หมื่น
ไม่เพียงเท่านั้นนะคะ ร้านเจตุ๊กยังมีเมนูอาหารอื่นๆมานำเสนอ ไม่ว่าจะเป็นชูชีกุ้งที่เขาบอกว่าทีเด็ดอยู่ตรงพริกแกง มาถึงร้านแล้วต้องสั่งชิมให้ได้ หรือจะเป็นนี่ต้มยำกุ้งน้ำข้นรสจัดจ้านโอ้โอ้โอ้อีกร้านหนึ่งก็ไม่น้อยหน้านะคะ ที่ร้านของวรรณภาส้มตำแอนด์ซีฟู้ดขอนำเสนอจานเด็ดของร้าน ทอดมันปลากรายชิ้นใหญ่ใหญ่ แล้วรสชาติก็อร่อยไม่เบา
ถือว่าจัดว่าดีเลยค่ะ ก็วันหนึ่งประมาณยี่สิบโต๊ะอะค่ะ วันหนึ่งก็ได้หมื่นกว่าบาท ก็คือมีทอดมันปลา แล้วก็ปลาช่อนวรรณภา ทอดมันปลาวรรณภา ที่ของเรา ตีตลาดไปทั่วประเทศนะคะตอนนี้
ขณะนี้ถนนสายกุ้งเริ่มโครงการมาได้ประมาณ สี่ เดือนกว่าเท่านั้นนะคะ แต่ว่าก็ช่วยสร้างรายได้ให้ทั้งร้านค้า ร้านกุ้งเผา แล้วก็เกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้งในจังหวัดนครปฐมได้เป็นอย่างดี ซึ่งในอนาคต ประมงจังหวัดนครปฐมยังมีแผนที่จะขยายถนนสายกุ้งให้เป็นแลนด์มาร์คท่องเที่ยวของจังหวัด ที่ไม่ว่าใครหากได้ขับรถผ่านมาแถวนี้แล้ว ต้องแวะชิมกุ้งเผาของสักร้านบนถนนแห่งนี้ ซึ่งเป็นถนนสายหลัก เส้นทางจะไปสุพรรณบุรี กาญจนบุรีให้ได้เลยทีเดียวละค่ะ ไม่อย่างนั้นถือว่ามาไม่ถึงถนนลาดหลุมแก้วบางเลน แล้วจะมาหาว่าพิกัดทำกินไม่บอกไม่ได้นะคะ
เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างของความร่วมมือกันของคนในพื้นที่นะคะ ที่ใช้จุดแข็งมาเป็นจุดขาย แล้วก็สร้างรายได้ด้วยกันทั้งสองฝ่าย ผู้เลี้ยงก็เลี้ยงไปแล้วก็ส่งกุ้งให้กับร้านค้าได้รายได้ด้วยกันทั้งหมดเลยค่ะ ส่วนผู้บริโภคอย่างเราก็ได้รับประทานกุ้งที่อร่อยแล้วก็ดีมีประโยชน์รพีพัฒน์พิมพ์แก้วถ่ายภาพ กิรติพุระหงษ์พิกัดทำกิน นาว ยี่สิบหก รายงาน
คุณกิรตินี่ไปทีไรไม่เคยมาเผื่อดิฉันเลยนะคะ ไม่เหมือนชาวนครปฐมค่ะ ช่วยกันรวยนะคะ ช่วยกันทำมาหากินค่ะคราวหน้าเดี๋ยวมาฝากดิฉันบ้างนะคะ คุณกิรติค่ะ